23ไม่ได้เจรจาแล้วนี่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ในองค์คณะของผู้แทนการค้าสหรัฐ
อืม
ใช่ไหมกับ ไอ้คณะกรรมการการค้าของสหรัฐกับตัวแทนของไทยเนาะก็
อืม อืม
ไม่มีอันเนี้ย น่าจะชัดมั้งว่าเป็นการดึงจากฝ่ายไทยเอง
อืม
เหรอ
ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนาะรองนายกพิชัยเนี่ยออกมาบอกหลังจากที่นายกแถลงไปเนาะบอกว่า แกบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกตอนนี้มันมีความไม่แน่นอนสูงโดยเฉพาะประเทศไทย
อืม อืม
ส่งผลให้รัฐบาลไทยเนี่ยจำเป็นต้องกำหนดกรอบเจรจาให้ชัดเจนและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
อืม
อันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า วันหนึ่งทำก็เป็นแบบหนึ่งอีกชั่วโมงหนึ่งถัดไปทำก็ทวิตอีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช่
มันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็ท่าทีจีนที่ตอบโต้ ก็เข้มขึ้นเรื่อย
อืม
อืม
ๆใครไปเอื้อประโยชน์บล็อกจีนจีนก็จะตอบโต้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
หนังหน้าไฟ
อืม
หลายๆประเทศก็อยู่ในสถานการณ์ตรงกันว่าอยู่ในฐานะระหว่างเขาควาย สองเขา
อืม
อืม
ฝั่งหนึ่งก็อเมริกาฝั่งหนึ่งก็จีน
นี่รองนายกพิชัยก็บอกว่าจากการศึกษาแนวทางของประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ก็ทำให้รู้สึกว่าถ้า จะต้องทำให้การเจรจาบรรลุเป้าหมายแล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนจึงจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดการเจรจากับสหรัฐออกไปก่อนเพื่อเตรียมการอย่างรอบคอบในทุกมิติ แต่ว่าแม้ว่าจะเลื่อนออกไปก่อนเนี่ยแต่ก็ยังมีกระบวนการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ยังเดินหน้าต่อใน2ส่วนส่วนแรกก็คือการทบทวนประสานความร่วมมือผ่านหน่วยงานในสหรัฐ ผ่านการหารือกับภาคเอกชนที่เคยได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ และพร้อมส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปร่วมเจรจา ในส่วนที่2รัฐบาลก็ต้องมีการปรับตัวโดยเตรียมการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยเพื่อทบทวนกรอบการเจรจา
อืม
แปลว่า
ว่า
แปลว่าเราดึง
เราดึงเพราะอะไรผมคิดว่าอย่างนี้ ไอ้5มาตรการที่เราเสนอไปอ่ะ มันไม่เพียงพอหรือเปล่าหรือว่ามันมากเกินไป
อืม
อันเนี้ยคิดอยู่2อย่างหรือว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาที่ทำ
ห้ามาตรการก็คือไปลงทุนเพิ่มเติมด้านการแปรรูปสินค้าเกษตรนำสินค้าเกษตรของเขาเข้ามามากเข้ามาแปรรูปมากขึ้นแล้วก็หรือเรื่องอะไรต่างๆซึ่งโดยรวมแล้วก็คือเป็นเรื่องของการพยายามจะปรับโครงสร้างการผลิตในประเทศไทยที่
อ่า อืม อืม
ใช้สินค้าวัตถุดิบจากสหรัฐมากขึ้นรวมทั้งการนำเข้าอะไรบางอย่างรวมทั้งเรื่องของการ
อือฮึ
เรื่องการสวมสิท
อืม
ใช่
ธิ์ว่าสินค้าจีนมาผลิตในไทยแล้วไปส่งออกในอเมริกาในนามประเทศไทยอย่างเงี้ยก็ซึ่งตัวนี้มันก็มี
อืม
ทบทวนเรื่องแก้กฎหมายผู้ประกอบการต่างด้าวแล้ว
อือฮึ
อืม
เนาะก็ อ่ะอะไรไงนะ
คำถามก็คือว่ามันไม่พอหรือว่ามันมากเกินไปหรือว่ามันมีเหตุปัจจัยอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
อืม อืม อืม
เข้ามาเป็นตัวที่ทำให้การพูดคุย ไม่เกิดขึ้น
มันมีความคืบหน้าอยู่ 2-3 เรื่องก็คือว่าไทยอยู่ใน1ใน15ประเทศที่อยู่ในตะกร้าพิเศษ
อือฮึ
ที่สหรัฐแถลงว่า
อืม
ไทยน่าจะได้สิทธิ์ที่ เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จะเจรจาให้ประสบความสำเร็จ
อืม
แปลว่าอันนี้มันเป็นออกมาจากปากของฝ่ายสหรัฐเอง ว่าเราอยู่ในหนึ่งในเป้าหมายที่จะเจรจาให้สำเร็จ ก็แปลว่าเราจะเป็นตัวแบบที่ คือเขาเปิดไตอ่ะ
อืม
เขาเปิดหน้าไพ่มาว่าไทยเราเนี่ยมีโอกาสได้เปรียบกว่าคนอื่น
ใช่
ก็จะไปจะรีบเจรจาทำไม
อือฮึ
คิดว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้เราก็รู้สึกว่า มึงเปิดทางกูก็ วางท่านิดนึงเพราะไม่งั้นเราจะเสียเปรียบ
อือฮึ
ก็แค่นั้นคิดว่านะหลักๆจะเป็นอย่างนั้นเพราะหนึ่ง ถ้าดูจากสุภวุฒิสายเชื้ออาจารย์สุภวุฒิสายเชื้อ
อืม
ที่ปรึกษานโยบาย
ครับ
ของรัฐบาลที่อยู่ในนั่งอยู่ในบ้านพิษเนี่ยให้สัมภาษณ์ในมติชนเนี่ยแกก็บอกว่า เรื่องนี้ไม่ต้องรีบ
อืม
มันเป็นเรื่องที่คนรีบไม่ได้ประโยชน์อะไร เวียดนามเนี่ยเสนอทุกอย่างไปแล้วก็คือให้เขาฟรีๆใช่ไหมแต่ว่าของประเทศไทยเนี่ย เราอยู่ในอันดับที่ไม่ต้องรีบนักเราไม่ได้เป็นตัวหลักตัวหลักเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 6 หรือ 7 ประเทศ
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ย อันดับ2ของเขา
อืม
ใช่ไหมจีนไม่ต้องพูดถึง มีเรื่อง EU อย่างเงี้ย
อืม
มีเม็กซิโกแคนาดา รอ 5-6 ประเทศนี้ ชัดเจนเห็นทิศทางแล้วเราจะมาได้รู้กันว่าขนาด 5-6 ประเทศซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของเขา นะ ออกมาผลยังเป็นแบบนี้หรือผลเป็นได้ขนาดนี้หรือเขาโปรได้ขนาดนี้หรือเขาให้บวกแต้มบวกแต้มลบได้ขนาดนี้
อืม อืม อืม
เราก็ค่อยไปต่อคิว
อืม
คุยกับเขาอีกทีหนึ่ง นั้น มันเป็นการ เฝ้าดู
ครับ
ขึ้นบนภู ดูเขาคุยกันก่อน
อืม
ดูเขาคุยกันก่อนแล้ว
ดูเขาคุยนะ
ผมเองก็เห็นด้วยว่าใช่คือยังไงเราก็ไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่ในคิวต้นๆเพียงแต่เราอยู่ในสิทธิพิเศษในตะกร้าพิเศษที่เขาจะหยิบมาเจรจาว่าอยากจะคุยกับเราให้ได้ประสบความสำเร็จ
ใช่ อืม
เอาเข้าจริงๆสินค้าที่ไปส่งออกในสหรัฐหลายๆตัวเนี่ย ที่ มีมูลค่าสูงๆเนี่ยก็เป็นสินค้าสัญชาติอเมริกันทั้งนั้นแหละที่อเมริกามาลงทุนสัญชาติอเมริกามาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็ไปขายในอเมริกา
อืม อืม
อืม
เช่นผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์ชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ไมโครชิปเขาเรียกว่าอะไรนะ
เซมิคอนดักเตอร์อะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่แล้วจริงๆเราก็เป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์มาแต่ไหนแต่ไรละ
เซมิคอนดักเตอร์ อืม
อันนี้เพราะนั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบอะไร
อืม
เพียงแต่อย่างที่ คุณพิชัย พี่ชัยไหนวะพี่ชัยหนึ่ง
ครับพี่ชัยชุน
อืม
พี่ชัยชุนเนาะก็บอกไว้ก่อนอยู่แล้วว่าต้องมาเตรียมหลังบ้านต้องมาคุยกับ
ครับผม
กลุ่มสุกรแล้วหรือยัง
อืม
อืม
คุยกับหน่วยงานเกษตรแล้วหรือยัง
อืม
ที่จะเตรียมเรื่อง เนื้อหมู
อืม
ก่อนจะมี เรื่อง tariff ของทรัมป์เนี่ยนะเรื่องกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยแรงกดดันที่มีต่อเนื้อสุกรมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแรงกดดันที่มีต่อเรื่องสินค้าข้าวโพดสินค้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยมีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่ว่าจะมี tariff หรือไม่มี tariff พวกนี้เขาก็กดดันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าของบ้านเราติดปัญหาเดียวคือเรื่องสารเร่งเนื้อแดงใช่ไหม ก็ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เตรียมพร้อมระหว่างนี้เตรียมพร้อมหลังบ้านเรา
ครับ
ในบ้านเราเองแล้วก็เตรียมพร้อมล็อบบี้
อืม
เช่น ข้าวโพดเงี้ยเตรียมแล้วหรือยังไปคุยกับมลรัฐหรือยังพวกนี้เขามี channel ที่จะคุยกันอยู่แล้ว ทั้ง
อืม
channel ส่วนตัวคุณทักษิณเอง channel ของคุณพันศักดิ์เอง
อืม
คนรุ่นเก่าๆรายครามทั้งหลายแหล่เขา ไม่เขาคงไม่เดินทางไปเที่ยวฟรีๆใช่ไหมเขาคงไม่ได้เดินทางไปเที่ยวอยู่แล้วก็คงจะเดินทางไปเพื่อจะเตรียมเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ใน detail รายละเอียดมันก็ต้องไปว่ากันที่รายสินค้านั่นแหละซึ่งรายสินค้าเนี่ย อันนั้นน่ะจะเกิดแรงต้านแต่ละกลุ่มแต่ละอะไร
อืม
ใช่
ว่ามันอาจจะกระทบเขาเนาะ
ใช่
ทีนี้
เหมือนคล้ายๆกับการเจรจา FTA สหรัฐเมื่อสัก20 ปีก่อนนั่นแหละ
20 ปีที่แล้ว
อ่า ทีนี้มันมีคนตั้งประเด็น มาในช่องแชทของเราด้วย
อืม
ว่าหรือว่ามันเกี่ยวข้องกับกรณีของพอลแชมเบอร์
อืม
พอลแชมเบอร์คืออาจารย์ที่มอนเรศวร ที่โดนเจ้าที่ทหารที่พิษณุโลกเนี่ยไปแจ้งความ จาก
อืม
เหตุการณ์อะไรก็ยังไม่แน่ใจนะ
อืม
อ้างว่าเป็นคนโพสต์ข้อความในเว็บไซต์อันหนึ่งที่เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับงานวิชาการอะไรประมาณเนี้ยของต่างประเทศอะ
อืม
ก็โดนคดีเรื่อง112
แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นข้อความอะไรยังไง
บางคนก็ไปเกี่ยวบอกว่าตั้งคำถามว่าเกี่ยวกับอุยกูร์หรือไม่ที่ส่งกลับไปที่จีน
เออ อ่า
อืม
เกี่ยวไหม
ไม่รู้ไง
ไม่รู้
แต่ก็คือยังไม่เห็นสหรัฐออกมาพูด โดยเอาสองเรื่องเนี้ย เข้ามาเกี่ยวข้องกันโดยตรง
ผมว่าเขาไม่พูดหรอกอเมริกา ไม่พูด พูดไหม พูดก็รู้ดิ
อืม
ก็ให้มันคลุมเครือไปมันไม่ใช่เรื่องของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราแล้ว
ก็การโปรสิทธิมนุษยชนก็ดูดีอะเนาะ
อืม
ก็เป็นเรื่องดีอะ
อืม
ก็โปรไปแต่ว่า
อืม
มันคงเป็นความตอแหลน่าดูอะถ้าสหรัฐอเมริกาอ้างเรื่องนี้เนาะ เราก็แค่ย้อนกลับไปว่าหามึงมัดตีนมัดเท้าคน
ก็จริง ส่งเขากลับประเทศอะเอกวาดอร์
ส่งเขากลับประเทศอ่ะ เอกวาดอร์อะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหม
อืม
มันย้อนกลับไปได้หมดละเรื่องแบบนี้แต่ว่าเอาละโปรสิทธิมนุษยชนก็ดูดีดูว่าเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาใช้ในการเจรจาต่อรองมากขึ้นแต่ก็ระวังย้อนกลับว่าเอาเข้าจริงคนในประเทศไทยก็พยายามจะชูเรื่องนี้แล้วกลายเป็นเครื่องมือที่สหรัฐใช้ต่อรองและกดดันประเทศไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ ตีความได้สองแบบแหละก็ต้องไปอยู่บนข้อเท็จจริงแหละว่า ระดับนี้ การเจรจาระดับนี้เอาเข้าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกเรื่องสิทธิมนุษยชน
อืม
จะเจ็บปวดและจะดูรู้สึกว่าไร้ค่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ประเด็นสิทธิมนุษยชนเขาเอาไว้อ้างแค่นั้นแหละ
อืม
เขาเอาไว้อ้างแค่นั้นแหละอันนี้ก็ต้องว่ากันด้วย แบบทื่อๆตรงๆเนาะ
อืม
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละทุกที่ทุกประเทศในโลก
อืม
อเมริกาเนี่ยถ้าจะว่ากันด้วยอาชญากรรมมนุษยชาติการฆ่าล้างอเมริกาทำมาเยอะแยะแต่ว่าตัวเองก็กดดันเรื่องนี้ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างในการกดดันประเทศต่างๆก็เข้าใจอยู่ไม่ได้แปลว่าการโปรเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ใช่เรื่องที่ดีเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนี่แหละแต่ว่า
อืม
ก็อย่าหลงตัวเองเกินไปว่าประเด็นเหล่านี้จะกลายเป็นประเด็นสำคัญที่โลกให้ความสำคัญและสหรัฐอเมริกาก็ดีงามเหลือเกินที่มาใช้เรื่องนี้ ไม่จริงหรอก
อืม
แล้วพอลแชมเบอร์คนเดียวเองก็ไม่ได้สำคัญไปกว่า1ล้านล้านดอลลาร์หรือว่าอะไรมูลค่ามหาศาล300,000
ไม่
ล้านที่ไทยเกินดุลหรือว่าไทยมูลค่าสินค้าค้าขายระหว่างกัน
คือไม่ได้บอกว่าสหรัฐไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเพียงแต่ว่ามันอยู่ในคนละระดับมันอยู่กันคนละโต๊ะของการคุยอ่ะใช่ไหมโต๊ะนี้ก็คุยเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่ใช่
อีกโต๊ะนึงจะไปกดดันกันอะไรยังไงก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปก็เป็นหน้าไพ่ที่ใครมีแล้วก็หยิบมาเล่นกัน
อืมฮึ
ใช่ไหมฮะก็ ถึงที่สุดมันโต้แย้งกันได้ถึงที่สุดมันโต้แย้งกันได้มันก็ย้อนกลับไปได้แหละเพราะนั้น
อืม อืม
เขาลองผู้แทนของสองฝ่ายมาเจรจากันแล้วไทยก็สวนกลับไปว่าเอ้ามึงก็ทำกับประเทศ ผู้ลี้ภัยต่างๆเลอะเทอะเหมือนกัน
อืม
มันก็คงน่าชากันไปอ่ะเพราะนั้นเขาจะไม่คุยเรื่องนี้กันหรอกในเวทีเจรจาเพราะมันมีแผลกันทั้งคู่
อืม อืม
อืม
ครับ
แต่ก็คิดเข้าข้างตัวเองไว้ก็ได้ไม่เป็นไรโปรสิทธิมนุษยชนก็เป็นเรื่องดี
อืม
เอออ่ะ ไปกันต่อ
ก็
มีประเด็นอะไรตกค้างอีกไหม
ยังต้องดูต่อไปนะ
อืม
อืม
เนาะมันไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปหรอกเรื่องนี้ว่ากันแล้วมันต้องไปว่ากันที่ detail
ก็อย่าง
ตอนที่มันเป็น detail รายสินค้านั่นแหละว่า มันจะเกิดแรงกระเพื่อมแน่ๆมันจะมีบางคนที่จะต้องล้มหายตายจากไปในการประกอบกิจการชีวิตประจำวันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีกลุ่มธุรกิจไหน ที่จะเสียประโยชน์และได้ประโยชน์
อืม โอเคแล้วก็ ไปกันต่อเรื่องที่สองนบตั้งประเด็น
มา